อ้าวแข่งกันแข่งกันใครจะหมดก่อนอ

ห้ามเต้นห้ามเต้นแทรกก็จะเต้นคนเดียวอจะเต้นคนเดียวเนาะจบแล้วเก่งเก่งเก่งเกย่าเก่งว่าอ้ย่าเป็นตบจบเพลงด้วยวันนี้ยอดเอาใหม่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 